งานวันนี้นะครับคือ ทับ สองพันยี่สิบห้า นะครับก็เป็นงานเขาเรียกว่าเป็นการจัดคลาสออกกำลังกายระดับเอเชียเลย แล้วก็จัดขึ้นที่ไอคอนสยาม ซึ่งงานนี้ก็คือบอกเลยว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าไม่รู้จะเริ่มต้นออกกำลังกายยังไง รู้สึกไม่ได้ไม่ได้ชอบที่จะไปออกกำลังกายด้วยตัวเอง จริงๆ งานนี้จะบอกว่าเหมาะมาก เพราะว่าเราคือทำเป็นคอนเสิร์ตที่ได้สุขภาพ ทุกคนไปคอนเสิร์ตแล้วอาจจะแบบมีเต้นมีอะไรบ้าง แต่บางคนอาจจะไม่ได้เต้น งานนี้มีโอกาสได้เต้นแล้วสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่กล้าแสดงออกอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยเพราะเพื่อนเยอะ เราเราจะมีเขาเรียกว่าคุณครูเนี่ยมากเลย แล้วก็มีคนมามาเขาเรียกว่ามาเต้นร่วมกับเรามามาทำร่วมกับเราแล้วก็คลาสมีเยอะมากมีให้เลือกด้วยใครที่แบบเป็นสาย clean สายเขาเรียกว่าอะไรนะ ลดน้ำหนักก็ต้องเป็น body step ใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเลยนะครับพูดเลยว่ามันเป็นโอกาสแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับทุกคนที่อยากเริ่มต้นออกกำลังกายครับ
ผมเหรอครับเอาจริงๆก็ ที่ผมเป็นคนสายออกกำลังกายอยู่แล้วครับก็เป็นสายฟิตเนสอยู่แล้วอย่างเงี้ยฮะพอมีงานนี้ขึ้นมาก็จริงๆแล้วดีใจที่แบบอุ้ยฟิตเนสเข้าเราอ่าแล้วก็พอได้มางานนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่าเราก็มีคลาสในใจอยู่แล้วแล้วก็เล่นคลาสบ่อยๆอยู่แล้วเนี่ยนะพอได้มาร่วมกับสิ่งที่เราทำประจำอยู่แล้วเราก็อินมากขึ้นแล้วก็ดีใจที่แบบมีงานนี้เกิดขึ้น แล้วก็อยากให้ทุกคนที่แบบอุ๊ยอยากเริ่มออกกำลังกายอยากดูแลตัวเองเนี่ยครับถือว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีก็อยากให้มาร่วมงาน
ใช่
แล้วส่วนตัวแล้วอะค่ะชอบออกกำลังกายประเภทไหน
ผมนะครับหลักๆจะเป็น weight ครับจะเป็น weight ซึ่ง
เป็นกลาง
ใช่ครับซึ่งคลาสที่ผมเข้าก็จะเป็น body pump อย่างเงี้ยเอ่อปั๊มปั๊มปั๊มอย่างเดียวแล้วก็มี cardio ก็คือเป็น อาร์ พี เอ็ม ก็คือปั่นจักรยานใช่เพราะว่าปั่นการปั่นจักรยานเนี่ยทำให้เราเหมือนสลายไขมันแต่ว่าไม่ได้ลดกล้ามเราจนแบบดูรีบเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วส่วนเรา
คือ ปกติเราจะแบบแกรมๆเป็นวิ่งวิ่งแบบเขาเรียกว่าเน้นสบาย อันนี้คือของปีที่แล้วนะแต่ปีนี้ก็คือก็ยังยัง train วิ่งอยู่ แต่ว่าก็จะเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นเอ่อ body body pump เพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่มี muscle ที่สวยงาม มันทำให้เวลาเราถ่ายรูปใน Instagram เนี่ยมันจึ้ง ผมเชื่อว่าทุกคนก็เข้าใจ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกไปตอนที่สัมภาษณ์เลยบอกว่าเขาเรียกว่าคนเราเนี่ยถ้ามีสุขภาพร่างกายที่ดี มันจะส่งผลให้สุขภาพจิตดีขึ้นไปด้วย เพราะฉะนั้นอ่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนอีกรอบนึงนะทับสองสองห้าบอกเลยว่ามันมันมันเจ๋งมาก มันเหมาะกับทุกคนเลย
ปกติแล้วอาทิตย์หนึ่งออกกำลังกายกันบ่อยไหม
ถ้ามีเวลาก็จะมาเนาะ
ครับผม สำหรับผมคือ พยายามมาทุกวันถ้าว่างเพราะว่า
ใช่
ก็น่าจะรู้แหละเนาะเวลาทำงานไงครับมันจะเป็นเวลาที่แบบ ไปเลยทำงานเลยแล้วก็กลับบ้านนอนเลยฉะนั้นแล้วอ่ะการทำทำงานทุกๆวันติดต่อกันแล้วเนี่ยมันทำให้เนื้อเราแบบหายอยู่แล้วร่างกายเราแฟบอะไรเงี้ยซึ่งคนที่เล่นกล้ามจะรู้กันดี เพราะฉะนั้นเราเวลาที่เรามีเวลาว่างเนี่ยก็อยากจะมาให้ได้บ่อยถ้าว่างหนึ่งอาทิตย์ก็มาหนึ่งอาทิตย์เต็มเลยใครบอกให้พักไม่พัก อยากออกกำลังกายอย่างเงี้ย
ผมก็เหมือนเขาเลยเพราะว่าถ้าเขามาผมก็มาเพราะผม คือเป็นคนขี้เหงาไม่ไม่ใช่ว่าแบบติดเขานะแต่คือเป็นคนขี้เหงาอยู่แล้ว เวลาไปไหนต้องมีเพื่อน พอเวลาเขาไปฟิตเนสเราก็จะไปด้วย แต่เราก็จะแยกกันเขาก็จะไป weight เราก็จะไปวิ่งของเราอะไรเงี้ย ถ้าหนึ่งอาทิตย์ถ้าเป็นไปได้ก็อยากมาทุกวันเลย เพราะว่าช่วงนี้ก็กำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ด้วยก็เลยต้องเตรียมพร้อมสำหรับโปรเจกต์ใหม่ด้วย
ขายของแล้ว
บอกได้ไหม
ผมมาขายของ
อะไรนะ
บอกได้ไหม
บอกได้บอกได้เลยเอาของของเพื่อน
ไอของ
ได้มาขายของจริงๆผมกำลังจะมีถ่ายทำเรื่องคาโข ก็นี่เริ่มเวิร์กช็อปกันแล้วเรียบร้อยก็จะเริ่มถ่ายทำเมื่อ น่าจะต้นเดือนหน้า ต้นเดือนปลายเดือนหน้าจะเริ่มถ่าย
ทำการบ้านเยอะ
เยอะเป็นเป็นหนังเรื่องแรกด้วยของผมแล้วก็ของค่าย Star Hunter มันก็ทำให้ทุกคนเครียดแล้วก็แบบอยากทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดมันก็ต้องแบบทุกอย่างละเอียดนิดนึงมันก็เลยจะก็เลยจริงๆเราจะเริ่มถ่ายตั้งแต่เดือนที่แล้วก็ย้ายมาเพราะว่าอยากทุกอย่างให้ดีกว่านี้เลย ก็ก็คิดว่า ทุกคนเห็นแล้วอาจจะชอบแน่ๆทุกคนรู้สึกว่า ชอบ
ตอนนี้ใกล้จะเหมือนแบบ on air หรือยังหรือว่ายังอยู่ในแค่ขั้นตอนอันนี้
ตอนนี้ล็อกหลวมๆอยู่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับต้องรอให้ทางผู้ใหญ่เขาบอก
มีมีไหมมีขายของกับเขาไหม
เอ่อมีละครแปดร้อยเรื่อง อันนี้เป็นในมโน คือจะมีซีรีส์ซีรีส์เรื่องใหม่จะมีซีรีส์เรื่องใหม่ชื่อว่า
คุณนายมโนเริ่มคุณนายมโน
Be My Soulmate นะครับ ก็จะได้ถ่าย pilot เร็วๆนี้ละ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ ได้เห็นกันคิดว่าน่าจะภายในปีนี้แหละ เพราะว่าด้วยความที่เรื่องนี้มัน มีแฟนๆแบบเขาเรียกว่าอยากให้เกิดขึ้นเยอะอะไรเงี้ย ก็พวกเราก็พยายามปรับบทปรับอะไร แล้วอย่างเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เขาเรียกว่าเป็น big project เหมือนกัน ตอนนี้ก็เป็นอยู่ในขั้นตอนการเวิร์กช็อปแล้วก็การปรับบทให้ให้แบบดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ Be My Soulmate
เป็นเรื่องที่ทำให้เราเป็นเรื่องที่ทำให้เราตัด ตอน
ใช่แล้วก็
คือหมายถึงจะตัดสั้นกว่านี้อีกหรือว่า
เอออันนี้ก็มันคือการอยู่ในกระบวนการของการเขาเรียกว่า fitting ต่างๆ
ใช
อ่างั้นต้อ่งรอดู
นะฮะไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช
อันนี้ก็คือเป็นการตัดครั้งแรกด้วย
่
อ่า
ใช่ปีใหม่ปีใหม่เรื่องใหม่เราก็ต้องใหม่ตาม
ก็ถ้าเขาไม่พอใจ
ใช่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลด้วยที่เข้าฟิตเนสเพราะว่าในเรื่องใหม่ก็มีความแบบเขาเป็นนักกีฬายูโด ผมก็เป็นแบบเขาเรียกว่าหนุ่มที่เรียกว่า ดูแลสุขภาพอยู่อะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกว่าการเข้ามา
รู้สึกว่าเออ
Fitness First ก็ตอบโจทย์มาก
อย่างงั้นฝากแฟนๆหน่อยแบบว่าระหว่างนี้แบบให้ติดตามเราช่องตรงไหนอะไรยังไง
ได้เลยครับก็ จริงๆทุกคนก็รู้แล้วเนาะอยากให้ทุกคนติดตามเอ่อผ่านช่องทางส่วนตัวของเรานะครับชื่อว่า moslhong ทุกแพลตฟอร์มเลยของแบงกี้ก็แบงค์ ISBANKY ทุกแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ จะมีประกาศงานต่างๆตารางงานต่างๆแล้วก็อัปเดตทุกอย่างต่างๆที่ค่าย Star Hunter Entertainment ทุกแพลตฟอร์มนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับ อยากจะฝากทัพสองศูนย์สองห้า ด้วยนะครับ บอกเลยว่า มัมหมี่ทุกคนกินเยอะนะเห็นตลอดใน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 โซเชียลต่างๆ วันนี้เราจะชวนมัมหมี่เนี่ยมาออกกำลังกายมามีสุขภาพที่ดีร่วมกันนะครับ ก็เขาเรียกว่ามีความสุขแล้วก็ต้องมีร่างกายที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นก็ทัพสองศูนย์สองห้า กำลังเปิดรับอยู่เข้ามาสมัครกันเยอะๆแล้วเจอกันแน่นอนนะครับ